สำหรับคลิปนี้เรามาฟังเรื่องราวของธิดายักษ์กันบ้างนะคะ เป็นเรื่องราวของพระราชธิดาท้าวเวสสุวรรณ เรื่องราวของพระนางวิกุลศราทิพย์ พระราชธิดาท้าวเวสสุวรรณ 1ใน4จตุมหาราช ท้าวเวสสุวรรณนั้นมีบุตรและธิดามากมายหลายพระองค์ ต่างก็มีหน้าที่แทนพระองค์ โอรสทั้งหลายจะปกครองเหล่าบริวารยักษ์ และอสูร ภูตผีและปีศาจ ส่วนบรรดาพระธิดาจะดูแลของศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ พระนางวิกุลศราทิพย์ จุติแบบทิพย์ ด้วยบุญวาสนาจากอดีตชาติที่เคยปลูกต้นพิกุลรอบพระอุโบสถ และร่วมกับพี่น้องทั้ง5คนของตน ปลูกศาลาเรือนไม้ ถวายพระภิกษุสงฆ์ เมื่อพระนางนั้นได้สิ้นอายุขัยลง ก็ได้จุติเป็นธิดาทิพย์ของท้าวเวสสุวรรณ ทันทีที่พระนางวิกุลศราทิพย์จุติขึ้น ก็ได้ปรากฏกลิ่นดอกพิกุลหอมหวนไปทั่วอาณาจักร และปรากฏศาลาแก้วใสระยิบระยับ สว่างไสวไปทั่ว ได้บังเกิดต้นพิกุลทิพย์นับร้อยต้น อยู่รอบศาลาแก้ว ผลิดอกกลิ่นหอมหวนกระจรกระจายไปทั่วราชอาณาจักร ท่านท้าวเวสสุวรรณรู้สึกยินดีอย่างมาก และได้ตั้งพระนามให้แก่พระนางว่า วิกุลศราทิพย์ หมายถึงศาลาดอกพิกุลของเทวดา พระนางวิกุลศราทิพย์ได้รับบัญชาจากท้าวเวสสุวรรณให้ไปดูแลลานธรรมของอาณาจักร เพราะพระนางสามารถเนรมิตดอกพิกุลทิพย์ให้ผุดขึ้นทั่วลานธรรมแห่งนั้น ตลอดเทศกาลเข้าพรรษาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม เหล่ายักษ์และอสูรก็ได้อานิสงส์ความหอมของดอกพิกุลทิพย์ที่หอมฟุ้งไปทั่วลานธรรม ต่างมีความสุขปิติตลอดการฟังธรรม กลิ่นพิกุลทิพย์นี้ไม่ธรรมดา เพราะเกิดจากบุญที่พระนางสร้างถวายเป็นพุทธบูชา ไว้ตอนเป็นมนุษย์ เมื่อดอกพิกุลทิพย์นี้เบ่งบานในลานธรรม ย่อมเสมือนน้ำพุทธมนต์ประพรมจิตใจของยักษ์และอสูรที่ชั่วร้าย หยาบกระด้าง ให้ชุ่มฉ่ำจิต เกิดความเย็นกายเย็นใจ เมื่อพระพุทธองค์แสดงธรรม จิตใจของเหล่ายักษ์และอสูร ก็เกิดการน้อมนำพาเข้าสู่จิตสู่ใจ สำเร็จเป็นโสดาบันเป็นจำนวนมาก พระนางวิกุลศราทิพย์เสวยผลบุญทิพย์นี้ราวๆ500 ปีทิพย์ ก็ได้กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกครั้ง เพื่อสร้างสมบารมีสืบต่อไป และนี่คือเรื่องราวในอดีตชาติของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ อาจารย์กบนักวาดองค์ประสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่ให้กับลูกค้าทุกท่านขอบคุณค่ะ